สวัสดีค่ะ เค้กมาแล้ว วันนี้นะ แปลกแตกต่างจาก เดิมนิดนึงนะคะ ก็คือพอดีบังเอิญนะคะ ได้มาเจอ คลิปหนึ่งซึ่งตรงกับที่เค้กเป็นอยู่เลยนะคะ ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ แล้วก็มีผลกับแบบบ้านของเราด้วยนะคะเนี่ยค่ะแบบบ้านหลังนี้ค่ะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ แต่รับรองว่าเป็นข่าวดีแน่นอนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าคืออะไรนะคะ ก็ วันนี้ที่เขียนหัวข้อไลฟ์ไว้นะคะ ก็คือ ธรณีประตูสำคัญยังไงนะคะ ก็เป็นเรื่องของความเชื่อ เป็นเรื่องของฮวงจุ้ยนะคะ แต่ว่าเค้กอะได้ ดูจากประวัตินะคะ ไม่ได้ดูจากประวัติดูจากอะไรคะดูจากประสบการณ์ส่วนตัวของตัวเองเลยนะคะ ว่าตรงนี้นะคะ ค่อนข้างตรงนะคะ ก็เลยเอามาฝากเพื่อนๆวันนี้นะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยขออนุญาตแชร์สัก1 นาทีนะคะ เดี๋ยวไปฟังเสียงคลื่น กันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เสียงดังฟังชัดดีนะคะ มาแล้วค่ะ วันนี้นะคะจะมาคุยกันในเรื่องของ ธรณีประตูสำคัญยังไงนะคะเดี๋ยวก่อนอื่นเลยเดี๋ยวไปฟัง ช่องนี้นะคะตีลี่ฮวงจุ้ยนะคะของอาจารย์ อะไรคะเนี่ย เดี๋ยวไปฟังกันนะคะแล้วก็เดี๋ยว เค้กจะ ใส่ลิงก์ไว้ให้ด้วยนะคะก็ขอบคุณช่อง ตีลี่ฮวงจุ้ยมากเลยนะคะที่มาให้ความรู้ดีๆนะคะแล้วก็เค้กคิดว่าเป็นจริงแน่นอนนะคะเพราะว่าเช็คจากประสบการณ์ของตัวเองเลยที่อยู่บ้านมาหลายหลังแล้วก็เป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยว มาดูพร้อมๆกันเลยนะคะไปดูกันว่าเอ๊ะทำไมกับแค่เรื่องธรณีประตูเนี่ยนะคะมันถึงได้มีความสำคัญนะคะแล้วก็เค้กให้ความสำคัญกับมันเพราะอะไรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะคะเดี๋ยวขออนุญาตกลับกล้องก่อน นะคะเดี๋ยวกลับกล้อง จะชัดไหมนะไม่ได้ มันติดไม้นะคะเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวถอดกล้องออกมาเนี่ย เดี๋ยวเรา ชัดได้ยังคะ แต่ว่าคลิปเต็มๆเนี่ยเดี๋ยว อุ๊ย บังไมค์หรือเปล่า คลิปเต็มๆเนี่ยเดี๋ยวเราดูที่ท้าย เดี๋ยวจะแนบไว้ให้นะคะเดี๋ยวคลิปเต็มๆจะแนบไว้ให้ เดี๋ยวนะ ตรงนี้น่าจะชัดได้อยู่นะคะ เอาละ ไปดูพร้อมกันเลยนะคะ
ประตูบ้านเนี่ยมันก็คือด่านแรกของการที่จะรับสิ่งที่ดีและไม่ดีเข้าสู่ภายในตัวบ้าน ก็เหมือนกับการเรากินอาหารนะส่วนมากเราจะกินของดีแต่เราบางทีเรารู้ว่าสิ่งที่มันไม่ดีแต่เราก็กิน ประตูบ้านก็เหมือนกัน มันไม่สามารถคัดแยกได้ว่าเราจะได้สิ่งดีหรือไม่ดีเข้ามาในตัวบ้าน แต่สิ่งที่ถูกต้องเลยอันดับแรกของประตูบ้านก็คือควรจะเป็นบานผลักเข้า บานผลักเข้านี่คือเราเปิดรับทุกสิ่งอย่างเข้ามาในตัวบ้านทั้งดีและไม่ดีเข้ามาได้หมด ประตูบ้านมันมีหลายขนาด มีขนาดที่ถูกต้องเนี่ยจะมี 3 ขนาด จะมีขนาด 89 107 120 เซน หลายคนถามอาจารย์ว่าขนาดความสูงของประตูเนี่ยต้องเท่าไหร่ดีอาจารย์ อาจารย์ขอเป็น2 เมตร 10 ขึ้นไปครับ อันนี้คือขนาดของประตูที่ถูกต้อง ประตูถูกถูกเลย ผิดผิดเลย ถ้าเป็นประตูบานผลักเข้านี่คือถูก 100% ถ้าเป็นบานผลักออก อันนี้ก็ผิด 100% ถ้าเป็นบานสไลด์ก็คือไม่บวกไม่ลบ ไม่ได้ประโยชน์แล้วก็ไม่เสียประโยชน์ครับ ถ้าประตูฮวงจุ้ยถูก เราเปิดผลักเข้า ลมที่มันออยู่หน้าประตูเนี่ย มันจะวิ่งเข้ามาในบ้าน และมันก็จะผ่านถ่ายเทอากาศภายในตัวบ้านทั้งหมดไปออกยันประตูหลัง ซึ่งเป็นบานผลักออกนะครับ แต่ถ้าประตูผิดฮวงจุ้ย ประตูผลักออก กลายเป็นว่าลมธรรมชาติที่มันออยู่หน้าประตูเนี่ย คุณจะไม่ได้เลย เท่ากับผลักดันให้เขาไปออกข้างหมด กลายเป็นโชคลาภธุรกิจจะเข้ามาที่บ้านหลังนี้ลำบากครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะครับ
ขายของออนไลน์ให้ลูกค้า 300 ล้านคนบนตลาด
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะพอดีเปิดคลิปผิดนะคะเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอีกคลิปหนึ่งนะคะแป๊บนึงนะ เดี๋ยว อันนี้ก็มันก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องประตูนะคะแต่ว่าวันนี้ไม่ได้ซีเรียสเรื่องประตูวันนี้เราจะมาดูเรื่องธรณีประตูนะคะเดี๋ยวนะคะ แป๊บเดียว
ถ้าไม่มีธรณีสิ่งแรกเลย
มาแล้วค่ะ วันนี้ก็เลยได้ความรู้ไป2เรื่องเลยนะคะ นอกจากเรื่อง อะไรคะ เรื่องธรณีประตูแล้วก็ได้ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ นอกจากเรื่องธรณีประตูแล้วก็ได้ในเรื่องของฮวงจุ้ยประตูด้วยนะคะ แต่ว่าวันนี้ที่เราเขียนหัวข้อไว้ก็คือธรณีประตูนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลย
ถ้าไม่มีธรณีสิ่งแรกเลยที่ส่งผลก็คือบ้านหลังนี้จะมีการย้อนทรัพย์ ติดต่อธุรกิจลูกค้าสั่งของแล้ว ตกลงกันแล้ววันนี้วันนั้นจะมาเอาของพอถึงใกล้วันยกเลิก ธุรกิจกลายเป็นว่าแทนที่จะได้ 100% กลับได้แค่ 30 มีการไหลออกของตัวทรัพย์ทั้งหมดครับย้อนทรัพย์
เนี่ยแหละค่ะ คือที่เค้กอยากจะให้ดูแต่ว่าคลิปเต็มๆเดี๋ยวแนบไว้ด้านล่างนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันนะคะ ก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากเพจของตีลี่ฮวงจุ้ยด้วยนะคะ จากช่อง YouTube ของตีลี่ฮวงจุ้ยนะคะ ฝากติดตามนะคะ ก็ ที่ตามที่ท่านอาจารย์บอกเลยค่ะ เมื่อกี้นะคะ ก็คือว่า ตอนแรกแบบบ้านเรานะคะ หลังเนี้ยนะคะก็ไม่ได้มีธรณีประตูนะคะ แต่บังเอิญว่าวันนี้มาเจอคลิปนี้นะคะ เราก็มาดูกับประสบการณ์ ของเค้กเลยนะคะ ประสบการณ์ของเค้กที่เค้กย้ายบ้านบ่อยมากเลยนะคะ แล้วก็อยู่บ้านมาหลายหลังนะคะ ก็มีทั้งบ้านที่มีธรณีประตู แล้วก็ไม่มีธรณีประตูนะคะ แล้วกรณีบ้านที่ไม่มีธรณีประตูเนี่ยเป็นตรงตามที่ท่านอาจารย์บอกเลยนะคะ ก็คือว่า มันจะมีเหตุการณ์แปลกๆอะค่ะ เวลาที่จะได้เงินนะคะ ไม่ว่าจะก้อนใหญ่หรือก้อนเล็กนะคะ ก็ จะมีตกลงกันเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวยกตัวอย่าง ที่ล่าสุดเลยของเค้กแล้วกันนะคะ ก็คือปัจจุบันเนี่ยอยู่บ้านที่ไม่มีธรณีประตูนะคะ แล้วก็ เกิดอะไรขึ้นใช่ไหมคะ เกิดอะไรขึ้นนี่เคสล่าสุดเลยนะคะ ก็คือลูกค้านะคะ ดิวนะคะ ขอซื้อ ก่อนหน้านี้ที่เค้กจะมาสร้างบ้านขายนะคะ เค้กขายผ้าไหมอยู่นะคะ แล้วก็ ปัจจุบันก็ยังขายอยู่นะคะ แต่ว่าก็ เป็นเหมือนแบบว่า ไม่ใช่รายได้หลักแล้วนะคะเพราะว่าเราต้องการจะเปลี่ยนอาชีพมาทำตรงนี้นะคะแต่ว่าตรงนั้นก็ยังทำอยู่เพราะว่าผ้าไหมยังมีอยู่นะคะใครสนใจก็ตามเพจเค้กผ้าไหมได้นะคะแต่ว่ายังไม่เคยมีการไลฟ์เลยนะคะ ก็ ลองตามดูนะคะ เป็นผ้าไหมแท้นะคะแต่ว่าวันนี้จะมาบอกก็คือ มีลูกค้านะคะ สั่งผ้าไหมถึง90หลาทีเดียวนะคะเป็นผ้าไหมทอมือนะคะ90หลานะคะแต่ปรากฏว่าพอตกลงโอเคกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ ไม่ได้วางมัดจำเนื่องจากว่า เขาจะเข้า มาดูผ้าแล้วก็รับสินค้าไปเลยนะคะแต่ พอเราก็นัดกันเรียบร้อยนะคะเขาก็ เหมือนว่าจะเข้ามานะคะแต่ปรากฏว่าสุดท้ายแล้วพอถึงเวลาจริงๆเขาก็ไม่ได้เข้ามานะคะเขาก็ ติดขัดปัญหานู่นนี่นั่นนะคะก็เลยไม่ได้เข้ามานะคะ แล้วก็เป็นอันว่าสุดท้ายก็เป็นการยกเลิกไปนะคะแล้วทำไมถึงมาเล่าแล้วก็ คิดว่ามันใช่ยังไงก็คือกรณีอย่างนี้มีเยอะมากเลยค่ะมัน อันนี้เป็นเคสหนึ่งนะคะ อีกเคสหนึ่ง ปรากฏว่า เขาก็จะมาซื้อผ้าไหมโดยที่ไม่ได้นัดปกติแล้ว เราจะมีพนักงานขายแล้วก็จะมีหน้าร้านอยู่อีกซอยหนึ่งข้างๆนะคะแต่ปัจจุบันเนี่ยย้ายมารวมกันที่นี่แล้วก็คืออยู่ที่บ้านของเค้กเนี่ยค่ะ ที่ปัจจุบันนะคะก็คือปัจจุบันเนี่ยไม่ได้ให้ลูกค้าเข้ามาเลือกผ้าไหมที่บ้านนะคะปัจจุบันก็คือขายออนไลน์อย่างเดียวนะคะ แต่ก่อนหน้านี้จะมีหน้าร้านอยู่ที่ซอยข้างๆนะคะก็ ตรงนั้นเนี่ยก็คือจะมีคนเฝ้าอยู่นะคะจะมีพนักงานขายแล้วก็ลูกค้าสามารถเข้าไปเลือกได้นะคะ แต่ พอปัจจุบันเนี้ยเป็นแบบนี้แล้วเขาก็บอกว่าเขาต้องการที่จะเข้ามาเลือกซื้อผ้าไหมนะคะแต่ปรากฏว่า วันนั้นที่เขาจะเข้ามาเนี่ยเค้กไม่อยู่หรอกนะคะเค้กไม่อยู่บ้านนะคะแล้วก็ให้เขารอนิดนึงนะคะเพราะว่าเขาไม่ได้บอกล่วงหน้าแล้วปกติเราก็ไม่ได้ให้เข้ามาเลือกที่บ้านแล้วนะคะเพราะว่าเราขายออนไลน์เป็นหลัก แต่ว่าเขาต้องการที่จะเลือกซื้อผ้าไหมคือเขาอาจจะต้องการดูผ้าเพราะว่าเขาเป็นลูกค้าใหม่นะคะพอดีว่า เรามีโพสต์ไว้ใน Google นะคะเรามีเพจของเรานะคะมีเว็บไซต์มีอะไรต่างๆนะคะเขาก็เห็นแล้วก็สนใจแต่ว่าเขายังไม่เคยซื้อผ้าไหมของเราเลยนะคะเขาก็เลย น่าจะอยากดูว่ามันเป็นของแท้ไหมอะไรไหมยังไงไม่รู้เหมือนกันนะคะก็คือเขาต้องการดูก่อนนะคะเราถึงจะตัดสินใจเลือกซื้อซึ่งเราก็ได้อธิบายไปแล้วว่าเรานะขายออนไลน์นะคะถ้าสนใจแบบไหนยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราจะส่งแบบให้ดูเลยนะคะแล้วก็ ชอบแบบไหนก็สั่งมานะคะแล้วเดี๋ยวเราจะส่งให้ถึงบ้านนะคะ ถ้ามันไม่ถูกใจหรือว่ามันไม่ใช่ผ้าไหมแท้เนี่ยนะคะเราการันตีนะคะคืนเงิน 100% นะคะ ไม่ต้องกังวลใจว่าจะโดนหลอก แต่เขาก็ยังยืนยันว่าจะขอมาเลือกผ้าไหมที่บ้านนะคะก็ เค้กก็เลยอนุญาตเป็นกรณีพิเศษนะคะแต่ว่าในตอนที่เขาโทรมาเนี่ยก็คือตอนนั้นเราไม่อยู่บ้านนะคะเราไม่อยู่บ้านแล้วเขาก็บอกว่าอ่ะเขาว่ามาถึงแล้วนะ เขาจะเข้ามาดูผ้าไหมนะคะเราก็เลยบอกว่าอ๋อตอนนี้เราไม่สะดวกเพราะว่าเราไม่อยู่บ้านนะคะขอเวลาสักครึ่งชั่วโมงแล้วกันนะคะตอนแรกก็ดูไม่มีปัญหาอะไรนะคะแต่ว่าพอเรากลับมาเนี่ยกลับมาถึง หน้าปากซอยแล้วเนี่ยนะคะก็คืออีกแค่ น่าจะนาที2นาทีนะคะ ก็จะถึงบ้านแล้วนะคะเขาก็บอกว่า เขาไม่สะดวกรอ ไม่ต้องมาแล้วเขาไม่สะดวกรอนะคะเขากลับแล้วนะคะ ก็ มันก็เป็นประมาณนี้แล้วก็มีอีกหลากหลายเคสเลยนะคะ มี มันก็ประมาณนี้ตลอดเลยนะคะ ก็เลยเค้กก็เลยมองว่าอ๋อ กรณีนี้ตอนนั้นยังไม่เจอ อะไรนะคะ ยังไม่เจอไลฟ์นี้ ยังไม่เจอ YouTube เพจนี้นะคะยังไม่เจอเรื่องนี้นะคะแต่พอมาเจอเรื่องนี้นะคะก็มานั่งคิดทบทวนดูว่าโอ้ ที่สงสัยมาตั้งนานนะคะ ตรงกับที่ท่านอาจารย์บอกมากเลยนะคะก็แสดงว่ากรณีของธรณีประตูเนี่ยน่าจะมีผลจริงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย พอเค้กเห็นว่าเป็นแบบนี้นะคะในส่วนของตัวบ้านเค้กเองเนี่ยเดี๋ยวเค้กก็คงจะต้องแก้ไขแล้วนะคะแล้วก็ในส่วนของโครงการเรานะคะนี่นะคะบ้านหลังนี้นะคะในส่วนของโครงการเราหมู่บ้านดิฟเฟอเรนต์นะคะที่เราจะสร้างบ้าน ให้เพื่อนๆนะคะ เราก็จะแก้ไขแบบด้วยเช่นกันนะคะในเมื่อ ธรณีประตูมีผลขนาดนี้นะคะเราก็จะ จัดการทำธรณีประตูให้กับบ้านทุกหลังนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกนะคะว่าเราอยากให้เพื่อนๆเนี่ยซื้อบ้านนะคะแล้วก็อยู่แล้วรวยมีความสุขนะคะสามารถซื้อบ้านหลังใหม่ได้หรือว่ามีเงินทองเหลือเก็บเหลือกินเหลือใช้นะคะไม่ใช่อยู่แล้วก็ ไม่ดีเลยสักอย่างหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะต้องแก้แบบกันอีกแล้วนะคะก็ แก้ไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วก็แก้กันไปเรื่อยๆนะคะ ก็ไม่เสร็จสักทีนะคะแก้อยู่นั่นนะคะแบบก็ไม่เป็นไรนะคะยังไงก็เพื่อผลประโยชน์ของเพื่อนๆนะคะเพื่อนๆจะได้อยู่บ้านที่ดีที่สุดเจ๋งที่สุดแล้วก็ อยู่แล้วรวยนะคะอยู่แล้วที่สำคัญก็คือต้องมีความสุขนะคะแล้วก็อยู่แล้วรวยนะคะมันก็ถือว่าเจ๋งมากเลยนะคะ เพราะว่าบอกแล้วว่าเค้กจะสร้างบ้านที่ดีที่สุดให้กับเพื่อนๆนะคะวันนี้ก็เลยเอาในเรื่องของธรณีประตูมาฝากนะคะเดี๋ยวจะลงคลิป YouTube สองเรื่องเลยนะคะเรื่องแรกก็คือที่ธรณีประตูที่ให้ดูเมื่อกี้เดี๋ยวจะลงคลิปเต็มไว้นะคะด้านล่างนะคะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะก็คือ เป็นเพจเป็นช่องนะคะของแคะแซกเนี้ยนะคะตรงนี้เขาจะเป็นช่างโดยตัวเขาเองเจ้าของช่องนะคะ เขาจะเป็นช่างปูนนะคะแล้วเขาก็มา สอนเกี่ยวกับการทำธรณีประตูเสริมฮวงจุ้ยนะคะก็เดี๋ยวเค้กจะลงอันนี้ไว้ให้ด้วยนะคะเผื่อว่าใครเนี่ยจะแก้ไขธรณีประตูที่บ้านตัวเองณตอนนี้นะคะก็จะได้ทำ เองได้เลยนะคะแล้วในส่วนของบ้านเค้กเดี๋ยวแก้ไขยังไงเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูนะคะเดี๋ยวจะมาทำให้ดูอีกทีนะคะ งั้นวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะหลับฝันดีนะคะรักนะคะบ๊ายบาย